สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quietly Epic ยิ่งใหญ่แบบเงียบๆ ในโลกของการเมือง เสียงคือดาบสองคม พูดมาก ก็เผยไพ่ พูดน้อยอาจถูกตีความผิด แต่โจโฉเลือกที่จะเงียบ เงียบเพื่อฟัง เงียบเพื่อเรียนรู้ และเงียบเพื่อควบคุมอำนาจ โดยไม่ต้องออกแรง ในจิตวิทยา เราเรียกสิ่งนี้ว่า Silent Domination คือการครอบงำผ่านความนิ่ง ไม่ใช่ด้วยความกลัวแบบตรงๆ แต่เป็นความกลัวที่ค่อยๆ แทรกซึมศัตรูไม่รู้ว่าโจโฉคิดอะไร มิตรก็ไม่รู้ว่าเขาเชื่อใจใคร ทุกคนอยู่ในสนามจิตที่เขาเป็นคนวางเกม ความเงียบของเขาไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือกับดัก เงียบเพื่อเปิดพื้นที่ให้คนอื่นเผยไพ่ แล้วค่อยลงมือในจังหวะที่ไม่มีใครตั้งตัว มีบันทึกในสามก๊กตอนที่ขุนพลหลายคนกำลังวางแผนจะกำจัดหลิวยี่ ทุกคนร้อนรนใจเร็วแต่โจโฉเงียบ เขาไม่ค้านเขาไม่เห็นด้วย เขาแค่มอง และเมื่อถึงเวลาจริง เขากลับเป็นคนสุดท้ายที่ลอบส่งคำสั่ง จัดการหลิวยี่ด้วยมือของผู้อื่น โดยที่ไม่มีใครจับได้ว่าต้นคิดคือตัวเขาเอง นี่คืออีกหนึ่ง layer ของความเงียบ เงียบที่แฝงอำนาจ เงียบที่วางหมากไว้ล่วงหน้า และความเงียบที่ทำให้ศัตรูหมดโอกาสแก้ตัว ในสนามรบแห่งอำนาจ คนที่พูดมาก มักตายก่อน แต่คนที่เงียบอย่างเข้าใจศาสตร์ของมันต่างหาก ที่กลายเป็นผู้ครองกระดานโจโฉไม่ใช่แค่ขุนศึก แต่คือนักจิตวิทยาในสนามรบ เขาเข้าใจคน อ่านใจคนและใช้ความนิ่งเป็นอาวุธที่ไม่มีใครป้องกันได้ เพราะบางครั้ง การไม่พูด ก็ทรงพลังยิ่งกว่าคำพูดนับพัน ถ้าคุณกำลังอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยคนพูดมาก ทุกคนแย่งกันแสดงความคิด พยายามอวดภูมิพยายามแข่งกันเป็นผู้นำ ลองนิ่งไม่ใช่นิ่งเพราะกลัว แต่นิ่ง เพื่อฟัง นิ่ง เพื่อสังเกต และนิ่งเพื่อวางเกม ศาสตร์จิตวิทยาของความเงียบ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย ในการประชุม ในการต่อรอง ในการเจรจา หรือแม้แต่ในการทะเลาะกับคนที่คุณรัก ใครคุมจังหวะความเงียบ ได้คนนั้นคุมเกม เพราะความเงียบไม่เคยเป็นแค่ความว่างเปล่า แต่มันคือสนามจิตวิทยา ที่คนเข้าใจเท่านั้น ถึงจะชนะ โจโฉไม่ใช่แค่แม่ทัพในสามก๊ก เขาคือครูของศาสตร์จิตวิทยาแห่งความนิ่ง ที่ฆ่าได้ โดยไม่ต้องลงมือ ความเงียบคือภาษาที่ลึกที่สุดในโลก เพราะมันไม่ต้องใช้ลิ้น แต่มันสื่อสารอำนาจผ่านบรรยากาศ โจโฉเข้าใจสิ่งนี้ดีกว่าใคร เขารู้ว่าคนที่เงียบ คือคนที่น่ากลัวที่สุดในห้อง และถ้าคุณสังเกตดีๆ คนที่มีอำนาจในทุกวงสนทนา มักพูดช้ามักไม่แย่งจังหวะ และมักปล่อยให้คนอื่นเผาตัวเอง นี่คือเทคนิคที่เรียกว่า กลยุทธ์กระจกเงา Mirror Tactic ปล่อยให้คนพูด สะท้อนตัวเองออกมาผ่านคำพูด และคุณ แค่เงียบแล้วเก็บข้อมูล ในการต่อรอง การเงียบหลังอีกฝ่ายพูดจบ มักทำให้เขาพูดต่อเอง เพราะคนส่วนใหญ่ไม่ทนได้กับความเงียบ เขาจะเร่งตัวเอง เผยไพ่ลดราคา สารภาพ หรือเปิดจุดอ่อนโดยไม่รู้ตัว โจโฉใช้สิ่งนี้ กับทั้งขุนพล ขันทีขุนนาง และศัตรูที่นั่งอยู่ตรงข้ามเขา เขาเงียบจนอีกฝ่ายเผยตัว แล้วจึงสั่งฆ่า ด้วยมือของอีกคน ถ้าในชีวิตคุณ มีใครบางคนที่ไม่ยอมเปิดใจ มีใครบางคนที่ชอบเล่นเกมจิต หรือแม้แต่ใครบางคนที่คุณต้องชนะให้ได้ จงอย่าลืมสิ่งนี้ อย่าเร่งให้ตัวเองพูด จงฝึกให้เงียบเป็น และปล่อยให้เขาเผาตัวเอง เพราะในโลกที่เสียงดังที่สุด กลับมีเงียบที่อันตรายซ่อนอยู่เสมอ นี่คือเรื่องของโจโฉผู้นำที่ถูกเรียกว่าอำมหิต แต่มิอาจปฏิเสธได้ว่า เขาคืออัจฉริยะด้านการปกครอง และการควบคุมใจคน โจโฉไม่ใช่คนที่พูดมาก แต่ทุกคำพูดคือกลยุทธ์ ทุกความเงียบ คือสนามรบทางจิตใจ เขาสังเกต เขาฟังและปล่อยให้ศัตรูเปิดไพ่เอง ในขณะที่เขารอจังหวะสุดท้ายแล้วเชือดอย่างเยือกเย็น นี่แหละศาสตร์ของความเงียบ มันไม่ต้องเสียงดัง แต่มันสามารถฆ่าได้ โดยที่เหยื่อยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ นี่คือโจโฉผู้นำที่เปลี่ยนความเงียบให้กลายเป็นอาวุธ และใช้มันพิชิตใจคนทั้งแผ่นดิน โจโฉไม่ได้ชนะเพราะโชค เขาชนะเพราะเขาเข้าใจคนมากกว่าคนเข้าใจตัวเอง หนึ่งในเหตุการณ์คลาสสิกที่สุด คือวันที่ตั๋งโต๊ะเรืองอำนาจ ราชสำนักกลายเป็นสนามฆ่าฟัน ทุกขุนพลพากันหาทางหนีเอาตัวรอด มีแต่โจโฉที่นิ่งเขาเงียบ แต่เดินไปหาตั๋งโต๊ะถึงห้อง พร้อมยื่นดาบวิเศษเจ้าเมืองฮ่องเต้ แซงทำเป็นมอบให้เพื่อความจงรักภักดี แต่โจโฉล้มเหลว ตั๋งโต๊ะจับได้ ถามกลับเสียงแข็งว่า เจ้าจะฆ่าข้าหรือ โจโฉไม่ตอบ เขาเงียบนิ่ง แล้วหัวเราะออกมา ก่อนพูดเบาๆว่า ข้าแค่พลั้งมือ ใครบ้างล่ะ ที่ไม่เคยทำผิด ตั๋งโต๊ะปล่อยเขาไป นี่คือตัวอย่างของจิตวิทยาการเอาตัวรอด โจโฉรู้ว่าการพูดแก้ตัวทันที เท่าความตาย แต่การเงียบ ชะลอ พลิกสถานการณ์ คือการรอดจากคมดาบ ในจิตวิทยา นี่คือการควบคุมกรอบอารมณ์ Frame Control ใครคุมจังหวะสนทนา คนนั้นคุมความรู้สึกของคนทั้งห้อง ยกตัวอย่าง เวลาคุณโดนเจ้านายถามแรงๆ หรือมีใครใส่อารมณ์ใส่คุณตรงหน้า ถ้าคุณรีบตอบทันทีเท่าคุณแพ้กรอบ แต่ถ้าคุณนิ่ง3 วินาที ให้สายตานิ่ง หายใจเข้า แล้วพูดช้าๆ คุณจะเห็นว่าอำนาจจะไหลกลับมาหาคุณ 3 วิธีใช้ความเงียบแบบโจโฉนยชีวิตจริง ก่อนเจรจา เงียบ3 วินาทีหลังอีกฝ่ายพูดจบ ให้เขารู้ว่าคุณฟังจริงและกำลังวิเคราะห์ เขาจะเริ่มกลัวว่าคุณจับบางอย่างได้ เวลาโดนกล่าวหา ห้ามรีบปฏิเสธ ให้เว้นจังหวะควบคุมลมหายใจแล้วตอบช้า เพราะความนิ่ง ลดแรงปะทะได้มากกว่าคำแก้ตัว การนำทีมเป็นผู้นำ เงียบระหว่างที่ลูกทีมพูด มองตาเขาแล้วพยักหน้าเล็กน้อย เขาจะรู้สึกว่าคุณน่าเกรงขามโดยไม่ต้องใช้น้ำเสียงสูงเลยแม้แต่นิดเดียว โจโฉอาจไม่ได้ฆ่าคนด้วยมือ แต่เขาใช้ความเงียบ เป็นดาบที่ไม่มีใครมองเห็น และในโลกแห่งความจริง ดาบที่มองไม่เห็น คือดาบที่คมที่สุดเสมอ 10 วิธีพูดให้น้อยแต่คุมคนทั้งห้องเสียง บางครั้งไม่ต้องดัง คำพูด บางครั้งไม่ต้องยาว แต่มันต้องคม และมันต้องทิ้งร่องรอยไว้ในหัวใจคนฟัง 1. เว้นจังหวะ3 วินาที ไม่ใช่แค่เสียงพยักหน้า แต่มันคือดาบจากคนที่ไม่ยืนยัน และไม่ปฏิเสธ ใช้ตอนที่อีกฝ่ายคาดหวังคำตอบ แต่คุณต้องการทิ้งเขาไว้ในความไม่แน่ใจ 2. ฉันฟังอยู่ ประโยคที่สั้น แต่เปลี่ยนสนามสงครามคำพูดให้คุณกลายเป็นผู้คุมจังหวะ เพราะมันคือการประกาศว่า คุณฟัง แต่ยังไม่เผยไพ่ 3. คุณพูดจบแล้วใช่ไหม ประโยคนี้เหมือนมีดกรีดเบาๆใช้กับคนที่พูดมาก และคุณกำลังจะยึดเวทีคืน 4. ไม่จำเป็นต้องอธิบายก็ได้ นี่คือคำพูดของผู้เหนือกว่า มันไม่ใช่การปล่อยผ่าน แต่มันคือการประกาศว่าคุณอ่านเกมขาดแล้ว 5. แล้วคุณคิดว่าฉันควรรู้สึกยังไง ใช้กับคนที่เพิ่งพูดจารุนแรงหรือทำอะไรแย่ใส่คุณ มันคือการโยนกระจกให้เขาส่องตัวเอง โดยไม่ต้องพูดคำหยาบแม้แต่คำเดียว 6. ใช่ไม่มีคำพูดเลย แค่เงียบขณะสบตา คนที่ไม่มั่นใจ จะเริ่มพูดเอง คนที่ผิดจะเริ่มรู้สึกผิด คนที่อยากชนะจะเริ่มลังเล 7. ถ้าคุณมั่นใจแบบนั้น ผมก็ไม่มีอะไรจะพูด นี่คือการถอนตัวแบบจิตวิทยา ถ้าคุณพูดใส่คนดื้อรั้นหรือคนหัวแข็ง มันจะทำให้เขาสะดุด แล้วกลับมาทบทวนตัวเองหลังจากนั้น 8. น่าสนใจอีกหนึ่งคำที่พูดแล้วเงียบ แต่คู่สนทนาจะรู้สึกเหมือนโดนทิ้งบอม มันคือการบอกว่าคุณจับอะไรบางอย่างได้ แต่ยังไม่พูด 9. เรื่องนี้ไว้ค่อยคุยกันอีกที นี่คือการปิดเกมโดยที่อีกฝ่ายรู้ว่าคุณยังไม่ลืม และยังถือไพ่อยู่ในมือ 10. ขอบคุณที่พูดตรงๆ น้ำเสียงอ่อนโยนแต่ในจิตวิทยามันคือการตัดไฟก่อนจะลาม ใช้เมื่อคุณกำลังจะถอนตัวจากความขัดแย้งอย่างมีเกียรติ10ประโยคนี้ ไม่ใช่คาถาวิเศษ แต่ถ้าใช้ถูกจังหวะ มันจะทำให้คุณคุมสนามได้ โดยไม่ต้องตะโกน ในสนามเจรจาความเงียบคือเครื่องมือ แต่ในสนามมืดความเงียบคืออาวุธสังหาร ความเงียบแบบนักการทูตคือความเงียบที่ใช้ประคอง ใช้สร้างบรรยากาศ ใช้ทำให้คนรู้สึกปลอดภัย แต่ยังคุมพื้นที่อยู่เงียบๆ จิตวิทยา สร้าง trust โดยไม่ต้องชี้นำ เทคนิค พูดน้อยฟังมากใช้คำกลางๆทำให้ทุกฝ่ายรู้สึกว่าคุณอยู่ข้างเขา ใช้ในสถานการณ์ การต่อรอง การประชุมระดับสูง การประนีประนอม ความเงียบแบบนักฆ่า คือความเงียบที่บีบอากาศในห้องให้แน่นขึ้นทุกวินาที ไม่ปลอบ ไม่พูดเล่น ไม่ให้คำใบ้ แค่เงียบ แล้วรอให้เหยื่อเปิดไพ่เอง จิตวิทยาใช้ความเงียบสร้างแรงกดดัน และลดโอกาสป้องกันตัวของอีกฝ่าย เทคนิค จ้องตาไม่ตอบสนองและรอให้อีกฝ่าย พูดมากเกินไปจนพลาด ใช้ในสถานการณ์ การเจรจาที่มีความเสี่ยงสูง การสอบสวน การตั้งกรอบความสัมพันธ์ให้เกรงใจ นักการทูตเงียบเพื่อเชื่อมโยง เงียบเพื่อเปิดโอกาส เงียบเพื่อรักษาสัมพันธ์ นักฆ่าเงียบเพื่อแยกจากเงียบเพื่อบีบเวลาเงียบ เพื่อฆ่าความประมาทคำถามคือ คุณกำลังใช้ความเงียบแบบไหนอยู่ เงียบเพื่อรักษา หรือเงียบเพื่อจัดการทุกสนามรบ ไม่ได้ต้องการเสียงตะโกน แต่ต้องการความนิ่งที่ฟาดเจ็บกว่าเสียงใด สนามที่หนึ่งโต๊ะประชุมที่มีคนใหญ่กว่า ถ้าคุณรีบพูดเพื่อเอาตัวรอด คุณจะกลายเป็นเหยื่อของการฟังแบบจับผิด แต่ถ้าคุณเงียบ ฟังให้จบ แล้วพูดแค่จุดที่ไม่มีใครกล้าพูด คุณจะกลายเป็นคนที่ทุกสายตาหันมามอง สนามที่สองเวลาถูกกล่าวหาโดยไม่มีหลักฐาน อย่ารีบแก้ตัว อย่ารีบอธิบาย เพราะยิ่งพูดเท่ากับยิ่งตอกย้ำภาพลบในหัวคน เงียบตั้งหลัก แล้วถามกลับด้วยคำถามเดียว คุณได้ยินจากใคร สนามที่สามเจรจาราคาหรือเงื่อนไขสำคัญ คนขายที่พูดเยอะเท่ากับคนที่หมดไพ่ แต่คนที่พูดน้อยฟังเก่ง และเงียบในจังหวะที่ควรเงียบ คือคนที่อีกฝ่าย จะเริ่มเสนอเองลดเองขายตัวเอง จงอย่ากลัวความเงียบในโต๊ะเจรจา เพราะความเงียบนั่นแหละ คือแรงกดดันที่แท้จริง สนามที่สี่เวลาคนรักกำลังอารมณ์ขึ้น เสียงที่ตะโกนแข่งกันเท่ากับ สงคราม แต่เสียงที่หายไป เท่ากับอำนาจ เงียบไม่ใช่การแพ้ แต่คือการไม่ต่อเชื้อไฟ และเลือกชนะตอนทุกอย่างเย็นลง สนามที่ห้า 6 เวลาเพิ่งเข้าสู่กลุ่มคนใหม่ คนส่วนใหญ่รีบแสดงออก รีบอวดรีบพูด แต่คนที่เงียบช่วงแรก ฟังดูสังเกตและเก็บรายละเอียด มักกลายเป็นผู้นำที่คนให้ความเกรงใจในระยะยาว สนามที่ 6 เวลาต้องขู่ใครบางคนให้รู้ว่า อย่าเล่นกับคุณ คนที่ขู่ด้วยคำพูดเท่ากับคนที่พยายาม แต่คนที่เงียบแต่สายตาไม่หลบเท่ากับคนที่อันตรายจริง บางครั้งการพูดว่า ถ้าคุณยังทำแบบนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วเงียบ คือการประกาศศึกโดยไม่ต้องเปลืองน้ำลาย สนามที่ 7 เวลาจะเดินออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่ให้เกียรติคุณ ไม่ต้องร้องขอ ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องเขียนยาวๆให้ใครเข้าใจ แค่ลุกเดินออก และเงียบไปตลอดกาล นั่นแหละคือเสียงที่ดังที่สุด คนที่ใช้เสียงเป็นเท่ากับฉลาด แต่คนที่ใช้ความเงียบเป็นเท่ากับ อันตราย เพราะสุดท้าย โลกนี้ไม่จำคำพูดได้หมด แต่โลกนี้ไม่มีใครลืมคนที่เงียบแล้วเปลี่ยนเกมได้เลย ทุกคำที่ไม่ได้พูดออกไป มันไม่ได้หายไปไหน มันฝังอยู่ในอากาศ และคอยสะกิดใจใครบางคน ไม่วันใดก็วันหนึ่ง เราอาจไม่มีเสียงดัง เราอาจไม่ได้พูดมาก แต่ถ้าเราเข้าใจว่าเมื่อไหร่ควรเงียบ เราก็อันตรายพอ โดยไม่ต้องประกาศตัว ถ้าคุณชอบพอดแคสต์แบบนี้ ที่ไม่ได้แค่บอกให้คุณคิดบวก แต่พาคุณเปิดอาวุธลับในเงา ของจิตวิทยาเกมอำนาจ และสงครามในชีวิตประจำวัน กดติดตามช่องนี้ไว้ครับ เพราะตอนต่อไปอาจไม่ใช่แค่ความเงียบ แต่อาจเป็นความมืดที่คุณต้องใช้ให้เป็น แล้วเจอกันตอนหน้า